สวัสดีค่ะ ก็ขอสวัสดีในวันตรุษจีนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเที่ยวนะคะ พอดีก็เพิ่งจะกลับมาจากข้างนอกนะคะ เหงื่อก็แบบเยอะมาก ในในทางความเชื่อของคนจีนนะคะ วันนี้ วันนี้เป็นวันตรุษจีนนะคะ ก็คือเป็นวันเที่ยว วันนี้เป็นวันตรุษจีนนะคะ ก็คือวันเที่ยวของคนจีน เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลยไปเที่ยวมาค่ะ ซื้อของมา นี่ค่ะ ครีมนวดไขมันสามสูตร ซื้อมาค่ะ ครีมนวดไขมันสามสูตร หมดไปวันนี้ก็หมดไปประมาณ สองพัน บาทได้ ไปช้อปปิ้งมานะคะ ก็หมดไม่เยอะหรอกค่ะ ประมาณ สองพัน ก็จะมารีวิวซะเลย ตัวนี้ก็ตัวนี้เคยใช้แล้วใช้ดีมาก เอามานวดหน้าท้องนะคะ แล้วก็นวดต้นแขนมันเป็น เอ่อ Belly Hot Cream and Firming Coffee Mix ครีมเนี่ยนะคะ ร้อนจังเลย ครีมกระชับผิวสูตร นี่นะคะ ตัวนี้ โอเค แกะ ก็จะเป็นสูตรกาแฟ เป็นสูตรกาแฟนะคะ ตัวนี้ ก็ขนมยกแพ็คกินเล่นตอนดูทีวีนะคะ ก็เดี๋ยวจะต้องทำสีผมอะค่ะ ก็ซื้อตัวนี้มาสองขวดได้ เออ สองขวด ของตัวเนี้ย ยี่ห้อของเบอร์ลีน่าเนี่ย คือราคามันจะค่อนข้างถูก เออ ราคามันค่อนข้างถูก แล้วก็ตัวนี้เป็นสูตร เออ วิตามินอีนะคะ เป็นครีมกระชับผิวสูตรวิตามินอีนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรกาแฟ เออ ส่วนอันนี้เป็นสูตรฮอตธรรมดาค่ะ เป็นสูตรวิตามินอีธรรมดา ผสมพวก มันจะเป็นสูตรร้อนธรรมดา ก็ตักเนื้อครีมแล้วก็นวดบริเวณที่ต้องการนวด เช่นสะโพกรอบเอว ต้นแขนต้นขา ไม่ต้องล้างออกใช้ได้วันละสองรอบ สูตรนี้ก็จะผสมกาแฟด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็ตัวนี้ ครีมร้อนกระชับผิวสูตรพริกชาเขียว นะคะ ครีมร้อนกระชับผิวสูตรพริกชาเขียว ช้อปปิ้งวันตรุษจีน ตามความเชื่อของคนจีนนี้ ในวันตรุษจีนเนี่ย เขาจะไม่ตัดผม ตัดเล็บ ไม่สระผมกันนะ เขาถือว่าถ้ามีการสระผมเนี่ยเหมือนจะเอาสิ่งดีๆออก นี่นะคะ แกะ เนี่ย เมื่อกี้ก็แกะนะคะ ดูสิ ทีนี้นะคะ ร้อยเก้าเก้าได้ พริกและชาเขียว ให้น้อยมากเลยนะ แล้วก็แพงด้วย แพงแพ็กเกจมั้ง เพราะว่ามันเป็นใส่กล่องอ่ะ อืม แล้วสีมันก็แบบ อื้อหือ แบบ ติดเสื้อผ้าแน่เลยว่ะ ต้อง ต้อง ต้องใส่ผ้าถุงนอน ใส่ ใส่ชุดนอนนะ เลอะแน่เลยอ่ะ แบบเนี้ย อืม นี่นะคะ แกะให้ดู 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 เนี่ย สีขาว เออ แบบเนี้ยค่อยยังชั่ว อันอย่างเงี้ยใส่ ใส่แบบว่าทาแบบตอนเช้าได้ เพราะว่ามันเป็นเนื้อครีมขาว มันจะไม่เลอะเสื้อผ้า อะไรก็ตามที่มันเลอะเสื้อผ้า นะคะ อะไรก็ตามที่มันเลอะเสื้อผ้า อย่างตัวเนี้ยเอ๋ก็ซื้อมาจากร้านขายส่งราคาไม่แพงมาก ใช้ไปได้นิดเดียวเอง ก็ใช้ดีนะ ตัวเนี้ยเป็นครีมทาผิว แล้วก็ล้างเครื่องสำอางด้วย เท่าที่เอ๋ลองใช้ดูใช้ดีมากเลยค่ะ มันก็จะผสมเนี่ย เออเป็นพวกลาโนลินทำให้ผิวนุ่มกลีเซอริน แล้วก็ผสมพวก stearic acid ทีเนี้ยเอ๋เห็นว่าตัวนี้นะ ราคาถูกแล้วก็ใช้ดีค่ะ ราคาถูกใช้ดี เอ๋ก็เลยซื้อมา สองขวดค่ะ สองขวด ประมาณว่าปีนี้กูกะจะแต่งหน้าแม่งทั้งปีอะไรแบบเนี้ย ปีนี้กูกะจะแต่งหน้าแม่งทั้งปี นะคะ ตัวนี้ ก็ซื้อมาตุนเอาไว้ค่ะ ตุน ซื้อมาตุน แล้วก็ แทนแทน กูกะจะแต่งหน้าจะทาปากแม่งทุกสีเลยค่ะ ลิปจิ๋วค่ะ มีหลากสี มีทั้งหมด เอ่อ โอ้ หก เจ็ด แปด แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก สิบหก เฉดสีเลยนะคะ นี่ค่ะ กะจะแต่งแบบ เอาให้แฉะไปเลย ตัวนี้ไม่มีอะไร ก็เป็น พับฟูก พับฟูก ก็เอามาใช้กับแป้งธรรมดาเนี่ยแหละ เพราะว่าซื้อตัวนี้มาไง ตัวเนี้ยใช้แต่งหน้าได้มันเป็นของมิสทีน เพราะว่าเอ๋ใช้ คือว่าเอ๋ก็ใช้แป้งพวกแป้งอย่างเงี้ยแต่งหน้าอยู่มันก็โอเคนะ เนี่ย เห็นไหม เออ มันก็แบบ มันก็ใช้แบบทาธรรมดาเนี่ยแหละ นะ ก็ซื้อซื้อกวนอิมมาเยอะเหมือนกัน รู้สึกเอ๋จะซื้อกวนอิมมามาเยอะเลยแหละ อืม ซองวะ เออ อ๋อ แล้วก็ซื้อ เอ่อ ตัวเนี้ยเป็นดีดีครีมนะคะ เป็นดีดีครีมรองพื้นแต่งหน้า เป็นสูตรผสมเนี่ย เอ่อ สารกันแดดนะคะ เป็น คือสินค้าของ เคที่ดอลเนี่ย มันจะเป็นแบรนด์นำเข้าจากเกาหลีนะคะ ตัวเนี้ยมันเป็นแบรนด์นำเข้าจากเกาหลี แล้วก็รู้ๆอยู่ว่าสาวเกาหลีเนี่ย ผิวเขาเดียนเขาเด้งมาก อันนี้ก็ซื้อมานะคะ คือว่าเอ๋อะเคย เคยมีปัญหาหัวเข่าดำ แล้วก็รักแร้ดำ หัวเข่าดำอะ แล้วเอ๋ลองใช้พวกกวนอิมเนี่ย ซึ่งมันช่วยได้ แล้วทีเนี้ยเอ๋มีปัญหาข้อศอกอะมันดำ แล้วทีเนี้ยมันมีคนน่ะบอกว่า คือถ้าเราใช้กวนอิมเราไม่แพ้อะ แต่เมื่อก่อนเอ๋เป็นคนหัวเข่าดำนะ ทีเนี้ยพอเอ๋มาใช้กวนอิมอะ หัวเข่าตอนเนี้ยไม่ดำเลย คือตอนเนี้ยหัวเข่าไม่ดำ แต่จะมาดำข้อศอก แต่ว่าตัวครีมกวนอิมเนี้ยใช้ทารักแร้ ใช้ทาต้นคอดำ รักแร้ดำ ขาหนีบ ขาหนีบดำ รักแร้ดำ ข้อศอกดำ หัวเข่าดำ ตาตุ่มดำ ใช้ทาหน้าได้ ใช้ เอ่อ มันเป็นครีมในตำนานนะคะ กวนอิมเนี่ยมันเป็นครีมในตำนาน มันเป็นครีมในตำนานค่ะ ใช้รองพื้นได้ ใช้ทารักแร้ดำ ขาหนีบดำ ต้นขาดำได้ ก็เลยซื้อมาหมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ซื้อแม่งมาหมดเลย ครีมในตำนานค่ะ จะแกะให้ดูซะหน่อย จะเอามาทาข้อศอก ข้อศอกดำ ข้อศอกดำนะคะ ก็เนี่ย เออ ซื้อมา หก หก เจ็ด นะคะ เนี่ย ข้อศอกดำ นี่ก็ใช้รองพื้นได้นะ ใช้รองพื้นได้ นี่ นี่ ข้อศอกดำนะคะ คือถามว่าทำไมกวนอิมอ่ะถึงช่วยเกี่ยวกับเรื่องข้อศอกดำ หัวเข่าดำ ข้อศอกดำ ขาหนีบดำ รักแร้ดำ แล้วก็ใช้ทารักแร้เนี่ยช่วยทำให้กลิ่นตัวนะคะ คือพอทารักแร้เนี่ยกลิ่นตัว กลิ่น กลิ่นจักแร้เหม็น กลิ่นตัวที่มันเหม็นนะมันก็จะหายไปด้วย เพราะว่าก็คือคุณสมบัติของกวนอิมเนี่ยมันจะผสมไทเทเนียมไดออกไซด์ ซึ่งช่วยกันแดด แล้วก็มันจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องประมาณว่าไทเทเนียมไดออกไซด์ก็เป็นสารที่ว่าเป็นสารที่กันแดดอยู่แล้ว แล้วก็มันก็เป็นสาร มันก็คือสารสีขาวเนี่ยแหละ แต่ว่าตัวที่มันจะช่วยให้มีการผลัดเซลล์ผิวอ่ะ ก็คือมันผสมเป็นพวก บี เอช เอ เอ เอช เอ อ่ะ ก็คือมันจะเป็นพวก stearic acid อะไรอย่างเงี้ย มันก็คือมีความเป็นกรด ส่วนตัวนี้มันก็ไม่มีอะไร ตัวนี้ก็คือ ตัวนี้ก็คือรู้ๆกันอยู่ มันก็คือ ก็คือครีมรองพื้นนี่เอง ความที่ว่า อีพวกสาวเกาหลีอ่ะ เออ อีพวกสาวเกาหลีอ่ะ ผิวมันขาวมาก ดูนะคะ เนื้อครีมของเคที่ดอลนะคะ เนื้อครีมของตัวเคที่ดอลเนี่ย แม่งก็ทำออกมาเนี่ย ให้ <laughs> มันก็ทำออกมาให้แบบเห็นปะ เออ มันทำออกมาให้เหมาะกับคนผิวเหลือง ผิวขาวเหลือง ซึ่งเอ๋เป็นคนผิวขาวอ่ะ คือเราก็ใช้ได้นะคะ คือตัวเราเราก็ใช้ได้ เออ เนี่ย ใช้ได้ มันก็ช่วยกันแดด คือเอ๋มันไม่ใช่คนดำอยู่แล้วไง เราก็ใช้ได้ ใช้ได้ ช่วยกันแดด กบรอยสิว เนี่ย พอสิวมันยุบใช่ไหม มันก็จะทิ้งรอยดำๆไว้ ก็ใช้แบบกบรอยสิวได้ ตัวนี้มันก็เป็นสินค้าที่เราใช้เราชอบนะ ของจุฬาเฮิร์บเนี่ยเป็นสินค้าคุณภาพเลย ตัวเนี้ยมันก็เป็นครีมปรับสภาพผิวอะค่ะ มันเป็นดีดีครีมแตงโมอะ มันจะเป็นครีมบำรุงผิวผสมสารป้องกันแดดใช้แล้วก็มันจะช่วยเกี่ยวกับ เนี่ยกันแดดแล้วก็ทำให้หน้ากระจ่างใสด้วย แล้วก็ใช้แล้วเนี่ย มันจะทำให้ดูแบบเป็นธรรมชาติมากอะ คือมันจะไม่ คือใช้แล้วมันทำให้หน้าเนี่ยดูกระจ่างใสอะ มันจะไม่ได้ดูแบบเป็นรองพื้นแบบนี้ไง คือมันเป็นครีมปรับ เขาเรียกปรับหน้าสว่างใสอะค่ะ ตัวเนี้ยก็เป็นรองพื้นนะคะ ของเกาหลีอะ มันเป็น เอ่อ แบรนด์เนี่ย มันเป็นของเกาหลีมันเนี่ย มันจะมีตัวอักษรเกาหลีด้วย มันจะเป็น เอ่อ Daily นะคะ Daily Defense ก็คือใช้ได้กันแดดได้ทั้งวันนะคะ Daily Defense ก็คือสามารถกัน กันเหงื่อกันแดดได้ทั้งวัน ส่วนตัวนี้ก็ เอามาทานะคะ ใช้ทา เออ นั่นแหละ ของจุฬาเฮิร์บใช้ดีนะ อย่างตัวเนี้ยเอ๋ใช้อะใช้ดีมากเลย เออ มันใช้ ใช้ ใช้ดีเว้ย ใช้ดี เป็นทาแก้มแล้วก็ทาตา คือเอ๋เป็นคนขาวไง คือความที่ว่าเราเป็นคนขาวอ่ะ เราใช้โทนสีนี้ เอากูหลุดอีก เออ จะเอาอะไรกับสินค้า จะเอาอะไรกับเครื่องสำอางตลาดนัดของเอริชาเฮเลนานะคะ ยี่ห้อ เอ เอออะไรวะ เอริซาเฮเลนานะคะ เอลิซาเฮเลนา จะเอาอะไรกับเครื่องสำอางตลาดนัดใช่ไหม นี่ ก็เลยซื้อมาใหม่ค่ะ แปรง ลิปมิสั้น ก็ตัวนี้ลิปแมทนะคะ ลิปแมท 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 ไหนลองสิ มันจะมีมาให้สองอันน่ะ เอ๋ว่าสีมันน่าจะใช้แล้วดูเป็นผู้ดีมีสกุล คือในความรู้สึกเรานะ เราคิดว่า เออ เราใช้สูตรเนี้ยน่าจะดูเป็นผู้ดีมีสกุลน่ะ เพราะว่ามันคือ เออสีส้มอิฐ เราเมื่อเราใช้แล้วเราน่าจะดูเป็นผู้ดีมีสกุล ส่วนตัวนี้นะคะ ก็สี่สิบบาทค่ะ ทาฟ้าทากะนะคะ ของลำไยนะคะ เซรั่มลำไยนะคะ เซรั่มลำไยของแพนเค้กที่แพนเค้กแบบว่าโปรโมทอะลำไย อย่างแรกก็เขียนขอบปากก่อน เออเช็ดซะก่อน เขียนขอบปาก นี่ก็สิวยังไม่ยุบเลย สิวประจำเดือน เออ นี่ลองให้ดูเฉยๆนะ ว่ามันจะให้มาสองส่วนของของซิวนาเนี่ยเป็นสินค้าตลาดนัดก็จริงนะ แต่ถ้าเรามีฝีมือในการแต่งหน้ามันก็สวยนะ เออ เห็นป่ะสีมันดูแก่ มันก็เลยทำให้เราดู สีมันดูแก่ๆ แต่มันทำให้เราดูเป็นผู้ดีขึ้น เออ สีดูแบบ ดูมีสกุลขึ้นมาทันตาเห็น อ้าวเวอร์ ไม่เป็นไรค่ะ นี่ก็ลองให้ดูนะคะ ลองให้ดู โอ้โห บอกแล้วว่าไอ้เคที่ดอเนี่ยมันเหมาะสำหรับคน เคที่ดออ่ะมันเหมาะสำหรับคนแบบ คนขาวอ่ะ เออ คนดำอย่าไปใช้นะเว้ย แบบของเคที่ดออ่ะ มันเป็นแบรนด์นำเข้าจากเกาหลีอ่ะ ก็รู้รู้อยู่ว่าคนเกาหลีแม่งขาวยังกับขาวจะตายห่า มันก็เหมาะ เออ เคที่ดอ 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 อันนี้ก็ซื้อมาเพิ่มนะคะ ซื้อมาเพิ่มตามเวรตามกรรม เป็น มันก็คือซอง มันก็จะมีซองให้เวลาเราไป เอ่อ เที่ยวกับผู้ชายหรือซื้ออะไรนี่นะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ ก็พกชุดนี้ไป แล้วก็อันนี้ก็เป็นที่เขียนขอบตานะคะ เขียนขอบตา มันก็คือที่เขียนขอบตานั่นเอง นี่นะคะ เป็นที่เขียนขอบตา เออ เนี่ย ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ อันนี้นะคะ ไซส์เล็กก็ใส่ลงไป เห็นไหม พอดี เนี่ย มันก็จะมีที่ เอ่อ เขียน เขียนขอบตานะคะ ที่เขียนขอบตาไซส์เล็ก อ่ะ แกะให้ดูก็ได้ เออ เนี่ย อันนี้ก็เขียนขอบตาไซส์เล็ก ที่ทาเน้น ปัดคิ้ว แป้นกว้าง เขียนขอบตาใหญ่ นะคะ ก็ ก็ ก็ใช้ได้ ส่วนอันนี้นะคะ ก็แปรง หัวก็มันยังใหม่อยู่อ่ะ มันก็ยังนิ่ม บางทีในเน็ตอ่ะ ขายแพงนะ ในเน็ตบางทีอ่ะ ขายแบบอย่างเงี้ย เออ ขายแบบอย่างเงี้ยชุดหนึ่งอ่ะ สี่ร้อยห้าร้อยก็มี อันนี้นะคะ ก็จะเป็นโทนสำหรับคนขาว โทนสีพีช สีพีช ซึ่ง เอ่อ แป้งแก้มสีพีชเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่แบบ คือถ้าคนแต่งหน้าเป็นมันจะดูผู้ดีมาก นี่ดูเหมือนจะเลอะเว้ย คือดูด้านบนเนี่ยมันจะสีมันดู มันจะดูกลมกลืนกว่า ด้านล่างมันจะเข้มนะคะ เออ มันเข้ม เนี่ยนะคะ ก็ลองให้ดูนะคะ แล้วก็ เละ <laughs> เละ เละไหม เละไหม เละไหมจ๊ะ เละ ซื้อมาเพิ่ม เพราะว่าแปรงพวกนี้บางที พอเราใช้ไปเรื่อยๆ มันก็จะมีการเสื่อมสภาพ มีการหมดสภาพ ไปตาม เอ่อ ชราภาพ เออ มันก็มีเสื่อมสภาพ มีหมดสภาพไปตาม ตาม ตาม ตามความไอ้นี่ของมัน ก็ ช่วงนี้ก็ต้องประหยัดเงินนะคะ ก็ซื้อมากินสองอัน มาม่า มาม่า มาม่าเนี่ยอร่อย ไม่มีอะไร มาม่า คือมาม่า มาม่าสีเนี้ย อร่อยสุดแล้วล่ะ ไม่มีอะไร กาแฟ ไม่มีเลย ก็มีตัวนี้อะไรเนี่ย รสต้มแซ่บนะ เนี่ย รสต้มแซ่บ เนื้อ แล้วก็มี เออ แก่แล้วอะ ซื้อนมมากิน ไม่มีอะไร อ้อ มีตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวจะชง เดี๋ยวตัวเนี้ย เดี๋ยวจะชงกินเนี่ยแหละ กาแฟลดน้ำหนักของ Nature Gift ของเขาดีจริงๆ อยู่มาได้ สิบกว่าปีแล้วมั้ง ของเขาดีจริงๆ อยู่มาได้นาน คือของเขาดีจริงๆค่ะ ของเขาดีจริงๆ อยู่มาได้นานค่ะ เพราะของเขาดี แล้วก็เดี๋ยวถ้าว่างก็จะ ก็ตัวนี้เดี๋ยวลองสีให้ดู อ๋อ ทาสีผสมไปเลย อ๋อ อ๋อ สมแล้วที่เป็นเครื่องสำอางตลาดนัด คือสมแล้วที่เป็นเครื่องสำอางตลาดนัดก็คือห่วย ห่วยเหลือเกิน ห่วยเหลือเกิน โอ้ โอ้ แก้มส้ม สาวน้อย ไหลส้ม ดูไม่จืดเลย ตัวเนี้ยมันก็ผสมกาแฟแหละ แต่ว่า เออ สีมันจะขาวอ่ะ อืม ก็ นี่ค่ะ สามสูตร สามสูตรนะคะ สามสูตร นี่เนาะ ก็เดี๋ยวลองใช้ดูแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวค่ะ